Bus.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม Baby Bus กัน Baby Bus มา มาดูกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรบ้างไป เลื่อนหาก่อนเลื่อนหาก่อน มาทำ ทำอะไรดีนะ มาทำราเมงกันค่ะ
เริ่มการดาวน์โหลด
ใช่ไหม
อีกสักพักคุณจะสามารถเล่นเกมได้
มาเข้าเกมกันเลยค่ะ
กำลังดาวน์โหลด เรามาลองอย่างอื่นกันเถอะ การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเถอะ
เริ่มเกมเลยค่ะ ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับครับ เชิญทางนี้เลยครับ
มีเมนูให้เลือกเลยค่ะ จะเอาเมนูไหนคะ
นี่คือเมนู เรามาดูว่าแขกทั้งหลายอยากทานอะไร
ได้เลยค่ะ ราเมง
ราเมง ราเมงเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีอยู่ทั่วไปในญี่ปุ่น
ราเมง
มันมีหลากหลายรสชาติมาก และเป็นที่นิยมอย่างมากในญี่ปุ่น ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยว
เปิดไฟค่ะ ใส่เส้นลงไป
เส้นราเมงนั้นผอม เคี้ยวนุ่ม และผิวเรียบ
เราก็ต้องคนให้เข้ากันนะ คนเสร็จแล้วค่ะ ปิด คีบมาใส่ คีบมาใส่ จะเต็มถ้วยอยู่แล้ว อืม เสร็จแล้วค่ะ
ทำน้ำซุปมิโซะ
โอเค ไปทำกันค่ะ เปิดเตาแก๊ส
เติมน้ำมัน หัวหอมสับ ขิงสับ กระเทียมสับ
ใส่ลงไป
ผัดส่วนผสมอาหาร
คน คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้ว
เติมสต๊อกไก่
เทน้ำ รอมันเดือด
เติมน้ำมันงา
น้ำมันงาค่ะ
เติมเหล้าหวาน
เหล้าหวาน
เติมมิโซะ
เติมมิโซะ
มิโซะเป็นส่วนผสมอาหารที่สำคัญที่สุดในซุปมิโซะ
คน ตักน้ำซุปใส่ค่ะ ตักน้ำซุปใส่เลย จะพอไหมเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ
บรรดาแขกอดใจรอไม่ไหวแล้ว เรานำมันไปใส่จานกัน
โอเค เลือกจานแบบไหนดีนะ เอาแบบนี้แล้วกัน
ถั่วงอก ลูกชิ้นนารูโตะ
เราไม่มีตังค์นะทุกคน
ยอดเยี่ยมมาก ราเมงมิโซะชามนี้ อร่อยจังเลย
ยังไม่ได้ชิมเลย
ขออภัยที่ขัดจังหวะครับ นี่อาหารของคุณครับ
ว้าว
เชิญทานอาหารให้อร่อยครับ
อืม น่ากินมาก อืม ติดใจร้านนี้มากเลยครับ ขอบคุณนะคะ ครับ
ขอบคุณมากเลย ขอให้วันนี้โชคดีครับ
ไม่มีลูกค้ามาเลยอ่ะ เก็บจานก่อน
จัดโต๊ะด้วยของตกแต่งที่น่ารัก แล้วแขกจะมีความสุขขึ้น ยินดีต้อนรับครับ
ว้าวโอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
เชิญทางนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะ โอ๊ะ
เทมปุระ ในญี่ปุ่น อาหารทุกอย่างที่ทอดในแป้งผสม จะถูกเรียกว่าเทมปุระ ส่วนผสมอาหารสดนั้นเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับทำเทมปุระ เตรียมส่วนผสมอาหาร
ไปเตรียมกัน
ก่อนอื่นเรามาตัดกุ้งก่อน
หั่นค่ะ
กุ้งเทมปุระทอดเป็นอาหารที่อร่อยที่สุด
หั่น เสร็จแล้ว
เรามาเลือกส่วนผสมอาหาร ให้แขกเพิ่มเห็ดชิทา รากบัว
หั่น ใครอยากทำเอาไปทำตามได้เลยนะคะ อาจจะผิดสูตรก็ได้นะ เราไม่รู้นะ อาจจะทำตามได้ หั่น มันคืออะไรอะทุกคน ใครรู้บ้าง
ทำแป้งผสม
ไปทำกันค่ะ ใส่น้ำแข็ง
ใช้น้ำเย็นเป็นน้ำแข็ง เพื่อทำกุ้งเทมปุระให้กรอบยิ่งขึ้น
ต่อไข่ ตีแป้งเอยตีไข่ให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้ว เอามาเทลงแป้งนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน
กวนให้เข้ากันดี และคลุมด้วยแป้งผสมบางๆชั้นหนึ่ง
ใส่ ใส่ มันคืออะไรอ่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมอัน อันเนี้ย ต่อไปค่ะ
เรามาเริ่มการทอดกัน
ไปทอดกันค่ะ เอากุ้งลงในหม้อน้ำมันนะ คีบขึ้นมา
กุ้งเทมปุระแสนกรอบ ช่างดูน่าเชิญชวนจริงๆ
สลิดน้ำมันก่อน ต่อไปเห็ดนะ คีบขึ้นมาค่ะ สลิดน้ำมัน วาง คีบ สลิดน้ำมัน วาง ต่อไปมันคืออะไรทุกคนรู้ไหมอันเนี้ยคืออะไร ทอดทอดทอด คีบ สลิดน้ำมันขึ้นมาเลยค่ะ ว้าว น่ากินมากเลย
บรรดาแขกอดใจรอไม่ไหวแล้ว
ไปกันค่ะ
เรานำมันไปใส่จานกัน
โอเค เอาจานอะไรดีนะ เอาจานอันนี้แล้วกันเนาะ วางไปค่ะ
ยอดเยี่ยมมาก กุ้งเทมปุระแสนอร่อยพร้อมแล้ว
ไปกันเลย ไปกัน เสร็จแล้วค่ะ
ขออภัยที่ขัดจังหวะครับ นี่อาหารของคุณครับ เชิญทาน
อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลย ขอให้วันนี้โชคดีครับ
มา เราก็จะมาเตรียมของรอลูกค้านะ
ยินดีต้อนรับครับ เชิญทางนี้เลยครับ
เลือกเมนูได้เลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอุด้ง
ไปกันไปทำ
เส้นอุด้งเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นพิเศษที่นุ่ม มีคุณค่าทางอาหาร อร่อย และย่อยง่าย ดังนั้นเส้นอุด้งจึงเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพสำหรับเด็กๆ ต้มเส้นก๋วยเตี๋ยว
รอให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่เส้นค่ะ ใส่เส้นลงไป
เส้นก๋วยเตี๋ยวดูหนา แต่กลับรสนุ่ม
คน น่ากินมากเลยอ่ะ คีบใส่ถ้วยนะคะ พักให้มันหายร้อนก่อนนะ ดูสิ ไอร้อนขึ้นมาเต็มเลย เสร็จแล้วค่ะ
ทำน้ำซุป
ไปทำน้ำซุปกันค่ะ
เรามาทำสาหร่ายแห้งให้พร้อมก่อน
เช็ดเช็ด ตาด ตาด แช่น้ำนะคะทุกคน คีบสาหร่ายขึ้นมา ไปไว้ที่หม้อ คีบสาหร่าย เรายังไม่เปิดเตาแก๊สนะ เปิด คีบสาหร่ายขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้ว
เรามาต้มปลาโอแห้งกัน
ไปต้มกัน
เราสามารถทำน้ำซุปอร่อยๆได้
เสร็จแล้ว
โดยใช้สาหร่ายแห้งและปลาโอแห้งได้
เทลงไปค่ะ
เติมเกลือ
ใส่ลงไป
เติมซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว เทลงไป
เติมเหล้าหวาน
เติมเหล้าหวานลงไปค่ะ
เหล้าหวานคือไวน์ทำอาหารของญี่ปุ่น
ตักขึ้น โอ้ คนก่อนนี่นา ขออภัยด้วยนะคะ คนคน เสร็จแล้ว ปิดเตาแก๊ส เทน้ำลงไปค่ะ ว้าว น่ากินมากเลย เท เสร็จแล้วค่ะ
บรรดาแขกอดใจรอไม่ไหวแล้ว เรานำมันไปใส่จานกัน
ไปใส่กันเลย ใส่จานนี้แล้วกัน
เห็ดชิทาเกะ ลูกชิ้นปลาชิกัว โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวอุด้งชามนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย
ใช่แล้ว เสร็จแล้วค่ะ
ขออภัยที่ขัดจังหวะครับ นี่อาหารของคุณครับ เรามาทำอาหาร ซูชิเป็นอาหารญี่ปุ่นเก่าแก่ มันอร่อยและดูดีด้วยการผสมต่างๆของข้าว น้ำส้มสายชู และส่วนผสมอาหารหลากหลาย ทำซูชิเรือรบ
ไปกัน ทำกันเลย
เอาแผ่นสาหร่ายโนริออกมา แล้วตัดมันเป็นสี่ชิ้น วางข้าวซูชิลงบนมือ กดข้าว แล้วข้าวปั้นก็พร้อมแล้ว
ม้วน ตักข้าวขึ้นมาใส่มือ ปั้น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  ใส่สาหร่ายแล้วก็ห่อม้วนลงไปเลย เสร็จแล้ว ข้าวหมดแล้วค่ะทุกคน ปั้นปั้นปั้น วางข้าวลงสาหร่าย ม้วนให้เข้ากัน ค่ะ จะใส่อะไรดี
ไข่ปลา ข้าวโพด
ว้าว ซื้อ
สาหร่ายทะเล ถั่วเน่าญี่ปุ่น ซูชิเรือรบแสนอร่อยนี้พร้อมแล้ว ทำข้าวปั้นหน้าซูชิ
ไปทำกัน เลือกปลาที่เราต้องการ
ปลาแซลมอน ปลาไหลย่าง ปลาแซลมอน
เอาปลาแซลมอนนะ หั่น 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 หั่นเป็นสี่ชิ้นนะทุกคน
เรามาทำข้าวปั้นซูชิกัน
ใส่มือกระปั้น
เรามากดข้าวซูชิด้วยมือกัน
กดกด กดกด หมดแล้ว กดกด แซลมอนลงไปค่ะ โปะลงไปเลย โปะ ใช้ความร้อนระอุน้อง เสร็จแล้ว จะกินแบบดิบๆก็ได้นะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห มันดูน่าเชิญชวนจัง บรรดาแขกอดใจรอไม่ไหวแล้ว เรานำมันไปใส่จานกัน
ไปทาใส่จานเลยค่ะ เอาจานอันนี้ จานที่สอง เสร็จแล้วค่ะ
เย้ ซูชิพร้อมแล้ว ยอดเยี่ยมมาก ขออภัยที่ขัดจังหวะครับ นี่อาหารของคุณครับ เชิญ
อืม อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย มากินกันต่อค่ะ อืม อร่อยมากเลย อืม อยากกินจังเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลย ขอให้วันนี้โชคดีครับ ยินดีต้อนรับครับ เชิญทางนี้เลยครับ
เอาละค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์นะคะ ให้ถึง ห้าหมื่นไลค์นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เรามาจัดโต๊ะกัน